ทุกวันนี้มีคนจำนวนไม่น้อย อยากชนะโลก อยากครอบครองทรัพย์สมบัติที่มีในโลก แต่เราไม่สามารถที่จะชนะโลกได้เลย ถ้าเราไม่รู้จักชนะใจตัวเอง เพราะตราบใดที่เรายังแพ้ใจตัวเอง แพ้กิเลส เราก็จะตกเป็นทาสของโลกที่อยู่รอบตัวเรา เพียงแค่แดดร้อน ฝนตก อากาศหนาวก็ทุกข์ละ เห็นคนมีเงินมากกว่าเรา เราก็ทุกข์ละ หรือแม้แต่เราจะพยายามไขว่คว้าไล่ล่าหาทรัพย์สมบัติและอำนาจ มามากมายเพียงใด เราก็จะไม่รู้สึกมีความสุข หรือมีความพอใจเลย และยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ถ้าเราไปยึดติดถือมั่นว่ามันเป็นของเรา ทรัพย์สมบัติที่เป็นของเรา โลกที่เป็นของเรา เราต่างหากที่จะกลายเป็นของโลก จะกลายเป็นทาสของโลก แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักชนะใจตัวเอง โลกทั้งโลกเนี่ย ก็จะไม่สามารถจะทำให้เราทุกข์ ทำให้จิตใจหวั่นไหวได้ และยิ่งไม่อยากได้ ไม่อยากครอบครองโลก โลกทั้งโลกก็อาจจะมาสยบอยู่แทบเท้าของเราได้ อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่าง พระองค์ได้ทรงละทิ้งปราสาทราชวัง ละทิ้งความสำเร็จทางโลก จะเรียกว่าไม่ประสงค์ที่จะครอบครองโลก แต่ว่าในที่สุด โลกทั้งโลกนี้ก็กลับมาสยบอยู่แทบเท้าแทบพระบาทของพระองค์ ก็คือว่าสดับตรับฟังว่าพระองค์สอนอะไร คำสอนของพระพุทธองค์ก็ยังแพร่หลายครองใจผู้คนทั้งโลกได้แม้กระทั่งทุกวันนี้ ในขณะที่จักรพรรดิจำนวนไม่น้อย ที่พยายามครอบครองโลก เมื่อตายไปแล้ว ก็ถูกลืม หรือว่าไม่มีความสลักสำคัญ ต่อจิตใจของผู้คนเลย เราอย่าคิดที่จะไปครอบครองโลก หรือเปลี่ยนแปลงโลก แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงจิตใจของตัวเราเอง รู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อมันเข้ามาครอบงำจิตใจ เมื่อเรารู้ทันอารมณ์ อารมณ์เหล่านี้ก็ไม่สามารถจะครอบงำใจเราได้ ก็ทำให้เราเป็นอิสระ แต่ถ้าหากว่าเรายังยอมปล่อยให้อารมณ์ครอบงำใจของเรา แล้วเราจะชนะโลกทั้งโลกได้อย่างไร ในเมื่อแม้แต่อารมณ์ ที่จับต้องไม่ได้สัมผัสไม่ได้ แล้วก็อยู่กลางใจเราแท้ๆ เราก็ยังเป็นทาสของอารมณ์นั้น ชนะใจตนเอง ก็คือการชนะกิเลส รู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบจิต แต่ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความทุกข์ได้ การที่เรามีปัญญาและเห็นความ ไม่เที่ยง ความไม่จีรังยั่งยืน ของโลก ที่อยู่รอบตัวเรา หรือแม้แต่สังขาร ที่เป็นร่าง เป็นกายของเราอยู่ เมื่อเราเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ เราก็ ปล่อยวาง เพราะรู้ว่ายึดไป ก็ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่น่ายึดด้วยเพราะว่ามันเต็มไปด้วยทุกข์ เมื่อเราทำเช่นนี้ได้จิตใจเราก็จะเป็นอิสระ จากความผันผวนปรวนแปรรอบตัวเราหรือแม้แต่ในตัวเราก็ตาม รวมทั้งสามารถจะทำให้ เรา ไม่หวั่นไหว กับสิ่งต่างๆที่มากระทบไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกาย หรือแม้แต่ใจ ก็ทำให้เราเราเป็นอิสระจากโลก เมื่อใดก็ตามที่เราเป็นอิสระอยู่เหนือโลก เมื่อนั้นแหละ ที่เรา จะสามารถครอบครองโลกอย่างแท้จริง ไม่ใช่ครอบครอง ด้วยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสมบัติของเรา แต่ในความหมายว่ามีชัยชนะเหนือมัน คือมันไม่สามารถจะทำให้เราทุกข์ได้ ใครจะทำอะไรกับเราเราก็ไม่ทุกข์ ฝนตกแดดออกเราก็ไม่หวั่นไหว เพราะจิตใจของเรา เป็นอิสระ จากความผันผวนปรวนแปรเหล่านั้น เพราะตระหนักรู้ว่า มันเป็นธรรมดา ของมันเช่นนั้นเอง ยิ่ง อยากได้นะกลับไม่ได้ แต่ยิ่งไม่อยากได้นะกลับได้ อย่างพระพุทธองค์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าพระองค์นี่ ไม่อยากจะได้อะไรเลย โลกธรรมก็ไม่เอา โลกธรรมก็คือ ลาภยศสุขสรรเสริญ แต่ว่าเพราะพระองค์ไม่เอา โลกทั้งโลก จึงถวาย โลกธรรม มอบโลกธรรมให้แก่พระองค์ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นลาภยศสุขสรรเสริญ ที่โลกทั้งโลกมาถวาย ให้แก่พระองค์ ก็ไม่สามารถทำให้พระองค์เนี่ยตกเป็นทาสของมันได้ พระองค์ก็ยัง มีอิสระมีจิตใจผ่องแผ้วเบิกบาน เรียกว่าอยู่เหนือโลกธรรม พวกเราชาวพุทธเนี่ยควรเจริญรอยตามพระองค์ท่านก็คือ ฝึกฝนจิตใจ ให้มีสติ ให้มีสมาธิ ให้มีปัญญา จนสามารถที่จะยกจิต ให้เป็นอิสระจากโลกธรรม เรียกว่าอยู่เหนือโลก ถึงแม้ว่า ตัวเรายังอยู่ในโลก เท้าเรายัง อยู่บนพื้นโลกนะ แต่ว่าใจของเราเนี่ยอยู่เหนือโลก ไม่มีอะไรที่จะมา แผ่วพาน ให้จิตใจเป็นทุกข์ได้ เหมือนกับใบบัว ที่ไม่ว่าฝนจะตกมาแค่ไหน น้ำฝนนั้นก็ไม่สามารถที่จะแปดเปื้อนให้ใบบัว นะเปียกปอนได้ มันมีแต่จะกลิ้งแล้วก็ตกลงไป ในสระน้ำ ใบบัวก็ยังแห้งใบบัวก็ยังสะอาดใบบัวก็ยังสดใส ใจของเราเนี่ยสามารถจะเป็นอย่างนั้นได้ ถ้าหากว่า เรา รักษาใจให้มีธรรมะ มีสติมีสมาธิมีปัญญาโดยเฉพาะ ด้วยการ เดินตามหลักไตรสิกขา คือการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อการชนะใจตัวเองชนะกิเลสชนะความเห็นแก่ตัว ใครๆเขาอยากมีกันเราไม่อยากมีเราไม่อยากจะได้เราไม่อยากครอบครอง แต่ยิ่งไม่ไม่อยากมีไม่อยากได้เนี่ย ใครๆก็กลับมาให้ อย่างมีพระจำนวนไม่น้อยท่านก็สละโลกแล้ว บริขารก็มีแค่แปด แต่ปรากฏว่าผู้คนต่างก็นำ ทรัพย์สินเงินทองมาถวายให้แก่ท่าน นะเป็น สิบสิบล้านเป็นร้อยร้อยล้าน ซึ่งท่านก็ได้เอามาใช้เพื่อ การอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนา หรือช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่สามารถเอาชนะโลกได้เพราะว่าไม่ต้องการชนะ โลกแต่ว่าต้องการชนะใจตัวเอง ก็ขอฝากเอาไว้เป็นข้อพิจารณาสำหรับทุกท่านขอเจริญพร